เสียงดังเลย ไปจัดตารางเรียนได้แล้ว สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ทักทายอัดคลิปช่วงสามทุ่มไปเอาผ้าเพิ่งมา เปลผ้าที่โรงงานเพิ่งมานะคะ นี่มาจ้ะสำหรับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมานะคะ หาผ้าชิ้นนะคะ หาผ้าชิ้นผ้าเมตรเอาไปตัดเย็บเสื้อชุดกางเกงทุกคนจ้ะ อันนี้มาใหม่สวยๆนะคะ เมื่อเช้าไลฟ์สดให้ทุกคนดูแล้วอาจจะไม่มีเวลาเนาะในการดูบางทีไม่เจอจังหวะที่แม่ค้าเอาเอาออกมานะคะ อืม ทุกคนแบมเบิร์ดลายนี้สวยมากเลยนะ เนี่ย ตัวนี้เข้ามาใหม่นะ นี่สวยลายเขาก็ สวยมากเอาไปทำชุดนอนได้นะไปทำชุดนอนทำกางเกงได้นะคะนี่ ชิ้นต่อชิ้นเขาก็อยู่ที่สองหลาขึ้นนะ แต่ละชิ้นก็จะไม่เท่ากันค่ะทุกคนจ๋า นี่จะเป็นลายเขาเรียกเหมือนลายถ่ายเหมือน เรียกเป็นลายอะไรคะเรียกเป็นลายแบบ เหมือนลายผ้าลายผ้าสิ้นน่ะ เนี่ย ชิ้นใหญ่มากสวยค่ะทุกคนนี่แม่ค้ายังชอบลายเลย เนื้อเขาดีนะ จะเป็นลายเชิงแบบนี้นะ ทุกคนเอาไปตัดเย็บเป็นเสื้อได้นะคะนี่ เสื้อคอกระเช้าทำเป็นชุดนอนได้ เพราะว่าผ้ามัน เป็นมีความนิ่มอะทิ้งตัวหนึ่งกิโลก็ เกือบสิบล้านนะคะ มันเป็นแบมเบิร์ดนะหนึ่งหนึ่งกิโลเกือบสิบล้านนะคะ หน้ากว้างเขาอยู่ที่สี่สิบสี่ สี่สิบห้านะ นี่สวยมากอ่ามาค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับผ้าลายสวยๆนะคะ เอาขึ้นให้ลูกค้าดูก่อน เผื่อใครรอแบมเบิร์ดอยู่ แบมเบิร์ดมาแล้วนะคะ นี่สำหรับคลิปนี้แม่ค้าจัดเป็นแบมเบิร์ดลายแบบลายนี้ให้ดูก่อนนะคะอืม นี่สวยหวานแหววมากหวานแหววชอบ ชอบลายเอาไปตัดเป็นชุดนอนได้นะคะ เสื้อคอกระเช้าชุดนอนได้ผ้ามันทิ้งตัวมากค่ะทุกคน มีหลายสีเนี่ยก็เก็บผ้าไปค่ะ เพราะว่าเพิ่งพับมา เพิ่งพับมาก็จะมาเก็บเรียงๆไว้จะได้รู้ว่ามันมีสีอะไร นี่ นี่สวยเดี๋ยวกางให้ดู ลายฮิตมากเนี่ยค่ะ ลายฮิตเอาไปทำชุดนอนได้ชุดชุดใส่เล่นชุดลำลองได้นะคะ ไม่ต้องไปจำเป็นต้องนอนอย่างเดียว ใส่เล่นๆชุดลำลองก็ได้ค่ะ ชุดลำลองอันนี้จะเป็นลายแบบนี้ สีแดง สีแดงก็สวยจะเป็นลายแบบนี้เลย เมื่อเช้าไลฟ์ไปรอบหนึ่งแล้วเผื่อท่านใดที่ไม่ไม่ว่างดูเนาะนี่ สีสด อันนี้แดงสดนะแดงสดสวยมาก สีเขาสดมาก แล้วก็จะนำเสนอแต่ผ้านะคะเพราะว่าเราทำตัวนี้อยู่เนาะจะไปเสนอตัวอื่นก็ไม่ใช่ละ นี่ตอนนี้ลูกค้าเห็นไหม นี่สวยๆเลยสีม่วงก็จะค่าให้นะสามโลห้าโลค่ะหนึ่งกิโลได้กี่ชิ้น ตอบให้กลมๆอยู่ที่ สองถึงสาม ชิ้นนะคะ ผ้าตัวนี้ เพราะว่าแต่ละชิ้นเขาไม่เท่ากันค่ะ เราจะตอบแบบเป๊ะๆไม่ได้นะ ถ้าหนึ่งกิโลก็เกือบสิบหลานะคะ มันเป็นผ้าชั่งกิโลนะ เราไม่ได้ขายเป็นแบบเป็นเมตรเป็นชิ้นวัดเมตรวัดหลาเขาขายกันอยู่ที่ อ่าหลาสามสิบอย่างเงี้ยสามสิบสามห้าแล้วแต่ที่เนาะแต่แม่ค้าขายชั่งกิโล อ่าสำหรับท่านใดที่เคยทำอยู่ก็ก็จะบอกบอกว่าหนึ่งกิโลได้ตัดเสื้อได้กี่ตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม แล้วหนึ่งกิโลเอ้ยอะไรนะ ชิ้นละสองเมตร ตัดชุดชุดนอนได้หนึ่งชุด ค่ะ นี่ อันนี้ลายวินเทจ เทจแดงสวย สีไม่ฉูดฉาดจนเกินไปสีสันสดใสค่ะ สีสันสดใส นี่สีม่วงก็ละมุน สีม่วงก็ละมุนนะคะ สีละมุนละมุนหน่อย ไม่ปิดไม่ปาดจนเกินไปนี่ อะไรปิดปาด <laughs> เป็นปิดปัดปัด นี่ อันนี้ก็สวยนะ นี่สวยมาก นี่ ให้ทุกคนดูลาย อ่าสำหรับตัวนี้น่าจะประมาณไม่เกินสามสิบโลเด้อ นะไม่เกินสามสิบโล ที่ที่เท่าที่ไปขายเห็นของนั้นแล้วก็จะพับออกมาเรื่อยๆค่ะ แต่แต่ที่รีวิวนี่ไม่เกินสามสิบโลอู้ยสวยมากทุกคน นี่ดูดิ ตัดชุดนอนได้นะ ตัดชุดนอนชุดลำลองได้นะคะ ทุกคนจ๋า ผ้าเขาสวยมากดูดิ ลายสวยสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูเป็นผ้าแบมเบิร์ดไปนะคะ เดี๋ยวก็เจอกันในกับลายช้างอีกก็จะรีวิวให้ทุกคนดูเผื่อแบบ เอาไปตัดใส่เองทำส่งทำขายอะไรประมาณนี้ โอ้ยสิว นี่โอ้สวยสวยไหมคะยังชอบสีเลยนี่สวยมากสีสันเขาสวยงามมากค่ะทุกคน ลงนี้สีสันเขาสวยค่ะนี่เมื่อกี้มัวมัวเออเขียวไปแล้ว นี่แล้วก็จะมา ถ่ายเป็นภาพนิ่งอ่าสำหรับท่านไหนที่ผ่านมาเห็นคลิปแล้วก็จะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูด้วยนะคะ มัดหนึ่งก็อยู่ที่ห้าโลถึงสิบโลนะคะ ลายมันเป็นกระแส ลายกระแสยังไงก็คือมันจะออกเป็นแนวแฟชั่นคือแบบจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะลายผ้าทุกคน นี่สีแดงอันนี้ก็เกือบโลแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะกางสีนี้ให้ดู โอ้ชิ้นใหญ่นะคะนี่ชิ้นใหญ่ นี่โอ้โหชิ้นใหญ่มากน่า สีเขาสดมากค่ะนี่สวย พับคืนเหมือนเดิมไหมทีนี้ ให้เขาพับมาจะพับคืนเหมือนเดิมหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับท่านใดผ่านไปผ่านมาก็สอบถามกันได้นะเพราะว่าเราชั่งกิโลผ้าอยู่แล้วค่ะ เป็นแนวทางเอาไปตัดเย็บใส่เองทำส่งทำขายค่ะส่งขั้นต่ำอยู่ที่สามกิโลนะ สตาร์ทแรกๆก็สอบถามกันก่อนได้ค่ะอยากดูเนื้อผ้าอยากลองเนื้อผ้า ไม่เคยทำอะไรประมาณนี้ก็สอบถามเข้ามาได้เด้อ ยินดีให้คำแนะนำ แต่แบบก็ pattern ไม่มีนะคะลูกค้าต้องหาเองนะ เราชั่งกิโลผ้าอย่างเดียวนะคะ นี่สีผ้าก็ประมาณนี้เลย เนี่ย สวยมาก เนี่ยค่ะ <laughs> อัดคลิปสีผ้าประมาณนี้ค่ะ ไม่ฉูดฉาดจนเกินไป สีละมุนนะคะ ชอบเข้มชอบอ่อน ประมาณนี้ก็ทักเข้ามาได้นะ นี่ อย่ากวนนะดานลูก อันนี้เข้ม อ่ะสีเข้มจะลายเหมือนกันนะคะทุกคนนะ นี่ อ่ะออกมาเรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่าจะมีลายไหนบ้างสำหรับอ่ะรุ่นนี้ก็เป็นเป็นเป็นลายนี้ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าไม่รู้จะเป็นลายไหนเพราะว่าผ้ามันก็ออกมาเรื่อยๆนะคะ นี่ เพราะว่าเราเอามาสามโลแล้วก็มานั่งพับเองนะ ไม่รู้ว่ามันมีลายไหนบ้างคนพับแล้วก็จะไปตามรีวิวที่คนพับให้มานะคะ อืม อันนี้สีเขียว อืม อืม เขียวก็สวย สวยจริง สวยจริง เนื้อ เนื้อเขาดีค่ะ เนื้อเขาดี เนี่ย เนื้อเขาแน่นมากค่ะ มันเป็นผ้าแบมเบิร์ดนะ หนึ่งกิโลก็ได้เกือบสิบหลานะคะ หน้ากว้างเขาอยู่ที่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า นิ้วเนาะ ทั่วไปประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ากับลายช้าง ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ แบมเบิร์ดลายแบบลายไทยลายผ้าถุงอะ